นอร์เวย์หวานมาก ณเดชน์ ญาญ่า ช็อตนี้แฟนๆฟินจิกหมอน นางเอกคนสวยญาญ่าอุรัสยา ควงแขนแม่ปลาบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวที่ประเทศนอร์เวย์ หลังจากเผชิญโควิด-19 ทำให้ได้เจอกันนาน โดยแม่ปลาระบุสั้นๆว่าไปเที่ยวก่อนนะคะอีเท่านั้นไม่พอหวานใจพี่แบรี่ ณเดชน์คูกิมิยะ ก็แพ็คกระเป๋าตามไปติดๆ พร้อมสาดความหวานผ่านไอจีจนเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนๆแซวสนั่นเฝ้าลุ้นเฝ้ารอข่าวดี ล่าสุดถึงคิวสาวยาย่าสาดความน่ารักพร้อมภาพคู่หวานหวานกับวิวแสนสวย จนแฟนๆอดแซวไม่ได้ว่าทริปสวิสที่สวีทมากๆ อยู่กันไปนานๆเลยได้ไหม ว้าว สวยทั้งคนทั้งวิว ขอภาพเยอะๆด้วยพี่ย่า น่ารักกันเกินปุ้ยมุ้ย หวานเจี๊ยบ